ก็สิฮอดแล้วเด้อครับผม เนี่ยครับ ร้านอยู่ติดติดคลองเลยนะดูก่อน เอาร้านบ่เปิด
เอา เอาละร้านนี้เด้
อันบ่มี <laughs> ร้านนี้มันร้านส้มตำ
เอา ก็คือตอนนี้ก็คือร้านร้านที่เราจะมากินมันปิดนะครับก็เลยเปลี่ยนร้านใหม่เด้อ
แม่นครับ โอเคครับ
คือร้านส่วนร้านตรงคู่น้องนี่คอยรีวิวมือใหม่มื้อนี้เอาร้านนอกบ้านครับแซ่บคือกันครับ
จัดไปครับ
ซุมื้อนี้คนหลายแล้วครับคนหลายแรงครับคนหลายบ่ต้องมาดอกเพิ่นเพิ่นขายบ่ทัน แม่นเป็นห่วงเพิ่น
มาแล้วครับ ว่า คืออัดคลิปวิธียูทูบเบอร์ตัวจริง
อืมพี่จองตั๋วไว้แล้วพี่มีคนไปนำ
เอา
บ่ไปกับเพื่อนไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน ผมผมผมก็คนอีสานครับ
สวัสดีครับ อยู่กับไอไอเซ channel นะครับผม ก็อยู่กับรายการ
หิวอีกแล้ว
อีกแล้วครับผม ก็มื่อนี้กับสิพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับ อันคิดคิดว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่แซ่บที่สุดในอำเภอโนนนารายณ์แหละครับผม ก็ไปกับรุ่นพี่ด้วยครับ
ครับผมก็ร้านก็สิอยู่หมองบ้านคุ้มดินนะครับอยู่ติดไอ้กับคู่น้องนะครับเดี๋ยวสิพาไปมึงนะครับไปมึงไปซิม
แซ่บแห้งครับผมก็กำลังขับรถมาแล้วก็ มาจอดเปิดคลิป
<laughs> เราจะเปิดคลิปว่าสิเปิดอยู่เฮือนเออเออ
ข้างทางเลยครับ ไปเจอกันเลยครับผม
ฮู้
เกี่ยวเขาไว้แล้ว เขาว่าไหนเกี่ยวเขาเลย
นี่ไม่เกี่ยว
เมื่อกี้เราก็ได้ก่อเขาออก
ของคนอื่นเขาเอื่นให้แต่อื่นแต่วานแต่ยังมา
อ๋อ
จ้างอะ คนเดียว ไปกันไปแล้วเลยมักนั่นผู้อื่นนี่เสียเมาหนึ่งอันนี้ก็สี่คนเดียวก็ไปแล้ว
<laughs> โอ้โหสีผมอย่างสวย
ยอมม่วง เลย
ก็สิฮอดแล้วเด้อครับผม เนี่ยครับ ร้านอยู่ติดติดคลองเลยนะครับเอ้ย เขาเรียกอะไรสระน้องอ่าน้องครับแมน
น้อง น้อง
เนี่ยครับร้านนี้แหละ แน่น่ะพี่เลยไปข้างหน้าไปฝั่งผลฝั่งนี้มัน เอาร้านบ่เปิด
เอา เอาละร้านนี้ดิ
อันบ่มี <laughs> ร้านนี้มันร้านส้มตำ
โอ้ยว่าแต่ร้านนี้
เอา
ก็คือตอนนี้ก็คือร้านร้านที่เราจะมากินมันปิดนะครับก็เลยเปลี่ยนร้านใหม่เด้อ
แม่นครับ
เออคือร้านส่วนร้านตรงคู่น้องนี่คอยรีวิวมือใหม่มื้อนี้เอาร้านบางๆก็แซ่บคือกันครับ
โอเคครับ จัดไปครับ ร้านปิดครับผม บ่เปิดเปิด
อ่าเดี๋ยวครับตอนนี้เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ อ่าบรรยากาศนะ
สั่งอะไรดีครับ ก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะ
อ๋อพี่พี่พี่หิวก๋วยเตี๋ยวนะเราจะมารีวิวก๋วยเตี๋ยวนะมื้อนี้เราก็ต้องสั่งก๋วยเตี๋ยวเนาะ
แม่นครับผมผมเอาก๋วยเตี๋ยวนำ
เออ นี่ลูกค้าเยอะมากนะครับ ขาไรเหลีย
โอ้คนหลาย
ร้านนี้ที่เด็ด
พี่เอาเอาอย่างครับ
เดี๋ยวสิเอามีเหลืองต้มยำ ตัวเอาอย่าง
ผมเอาคือพี่
ตัดไป อ่ามีเหลืองต้มยำสองนะครับกินถี่ครับ
เองดูดิ
อาจารย์ไปแข่งอยู่ไสครับ
มันก็เป็น ตอนพักเที่ยงเนาะครับคนก็สิหลายแหน่
อ๋อแจ๋วครับแจ๋ว
ไม่รู้มันจะนี่เหรอเด็กมันไม่ค่อยมีมันมีอยู่หกคนเอง
อาจารย์ผมถ่ายยูทูบอยู่เนี่ยถ่าย
รอก๋วยเตี๋ยวกันครับ
ยูทูบ อยู่เนี่ย เนี่ยถ่าย ยูทูบ อยู่เนี่ยมารีวิวร้านโดยเฉพาะเลยเนี่ย
แน่นอน
ฝากกดติดตามให้หน่อยครับอาจารย์ครับ
อ๋อ เออมาปล่อยอาจารย์เข้าเฟรมอยู่ด้วยนะเมื่อกี้นี่โอ้ อะไรครับเออมามาเจออาจารย์แล้วอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์มโนดเอามาทานก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้
อาจารย์สวัสดีครับ
โอ้
โอ้ทานข้าวอาจารย์
ไปไม่เป็นเลยเนี่ย สมาร์ทออยดีกว่าสมาร์ทออย
เออ ไอ้คุยเล่นครับอาจารย์โอเคครับอาจารย์น่าทานเสร็จแล้วตอนนี้เรารอก๋วยเตี๋ยวอยู่นะครับ อ่าสั่งสั่งไว้นะ
ครับผม คนหลายโพดครับ
คนหลายครับถ่ายด้นเนี่ย
ใช่ครับไปก๋วยเตี๋ยวกันครับ
มาแล้วนะครับ ก๋วยเตี๋ยว
มีน่ากินเหมือนกันนะครับเนี่ย
อืมอร่อยอร่อยชัวร์แน่นอนนะ
เป็นแต่แซ่บแท้ครับไอ้
ร้านประจำเหมือนกันนะ
ให้ให้
นี่จานสามสิบนะ
พี่ชิมให้ดูหน่อยครับ โอ้ได้อย่างเยอะ
อืมกินจนอืด ห่วยเขาคือว่าวไทยเลย
เนี่ย มาได้ด้วยนี่
อาจารย์ถ่ายไหมครับ
เอาไอ้สองคนนั้น
อ๋อเนี่ย
มันไปซื้อของ
มาเลย นี่คือถ่ายแต่ผีโตเขากองน้ำ
เขาอยู่
นอกรถไปโดนอะไรมา
ผู้สั่งให้อามนำ
แต่มันกลับมา
มียาคูมียาคู จ่ายตังค์เขาก่อนดิบอกป่ะป่ะป่ะอะไรเนี่ย
ลืมลืมลืม อามมาหรือเปล่าขี่รถมา เดี๋ยวซิมซิมหนามกันเขาต้องซิมหนาม เขาจะหัวเขาต้องปรุงแบบไหน
โอ้โห มีแต่เหลือง
อืมใช้ได้แบบไม่ต้องปรุงเยอะ
อืมบ่ต้องปรุงก็แซ่บนะ
แต่เพื่อความเร่าร้อนเราต้องใส่บักพริกเนี่ย โอ้กำลังซิมครับผม นี่ก็คือพริกเผาเลยครับพริกเผา ใส่ลงไป น้ำตาล ใส่หลายไปจะเป็นเบาหวาน
น้ำส้มแหน่ผมมักส้ม
พี่กำลังนำสมด้วย
มันถ่ายอยู่เหรอครับพี่
ถ่ายอยู่เนาะ
แม่น
มันนอกบ่บ่ค่อยบ่ค่อยพอกล้อง
เจ้าจัดรถเอา
<laughs> ปรุงเพื่อเพิ่มรสชาติ อืมตอนนี้ปรุงเรียบร้อยแล้วครับเพิ่มสีสันใส่ ผักหน่อยหนึ่ง
แล้วพอคุณครูอยู่โรงเรียนคือผมผมสิไป
เออ
ผมจะไปผมผมจะไปฝึกสอนอยู่ประดูแก้วนะ
แม่นบ่เออพี่ก็อยากลงคือกันไง
เป็น
อ่า
ไอ้เขาเรียกสังเกตการสอนก่อน
เออสังเกตเออสังเกตก่อน
แม่นครับสองอาทิตย์เริ่มวันจันทร์นี่
แล้วทำไมต้องพูดว่าไทยอ่ะว่าไทยตกหง
เนาะครับโอ้ยขอขอโทษหลายๆเด้อ
ว่าไทย เราเป็นคนไทยก็ต้องว่าไทย
แต่เราเป็นคนอีสาน เราต้องเว้าอีสาน
บ่แต่คันเราไปไทยก็ต้องเว้าไทยไงเขาต้องบอกเป็นเป็นกลางถูกต้องที่สุดแล้ว ผมผมผมก็คนอีสานครับ <laughs> เกินไป อันนี้ก็กินหาหมู่อยู่ ก็จะมีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งนะครับ
อือฮึ อ๋อนี่คือโรงเรียนพักเที่ยงนะครับ
ครับผมเออโรงเรียนเขาผัดกัน
มาสองเที่ยงพอดี
แต่โอ้ลูกค้าเพิ่นหลายอีหลีเด้ครับ อันอันนี้คือตัดตัดคลิปตัดคลิปนะครับปกตินั่งถ่ายอย่างนนเด้นี่เออนั่งถ่ายอย่างนน
แม่นประมาณ สี่สิบนาทีได้
อืม
อ้อ
อืม นนใจ
นะครับ
ไม่กินอวดผู้เพิ่นเขาก็ด่าคอ <laughs> กินน้ำลดลง
ส่วนหมู่มาแต่ว่ากินก่อนหมู่ หมู่มาแต่นอดหิว
พอพอหมู่มาฮอดเราก็ นั่งเบิ่งหมู่กิน <laughs> สิบ่ได้สั่งกี่ถ้วยบ่ โอ้ได้หลายครับได้หลาย ได้หลายอีหลี
ก็แบบว่ากินสองถ้วยเลยแต่เดียวก็บ่พอ
เออ เจ้าว่า
อิ่มเลย
คือว่าก๋วยเตี๋ยวพี่ก็โอ้ยลุกแล้วนี่
อืม แม่น
อืม ปรุงแบบให้สีแบบ แจ๊ส มันเขาเรียกนะปรุงปรุงปรุงยังไงปรุงให้มัน มันเผ็ดมันแจ่บภาษาอังกฤษเขาว่าจังไดวะ แบบ <laughs> อยู่บ่เอ่ยโอ้ยอย่าว่า <laughs> ปรุงให้มัน orange ปรุงให้มันส้มโอ้ย <laughs> บ่แม่นละ
ฮอต
อืมเออครับ ฮ้อนฮ้อนบ่อืม
เผ็ดร้อน นี่แบบ
เขาเว้าได้บ่
มัวครับทั้งแมนโมแมน
ภาษาอังกฤษวันละคำ hot ที่แปลว่า ฮ้อนฮ้อนแรง
แซ่บภาษาอีสาน
เออแซ่บแซ่บ
อร่อยภาษาไทยนะครับ
อ่ะสรุปแซ่บมีไม้เอกหรือบ่มี
<laughs>
<laughs> ให้เขาเถียงกันอยู่บ่รู้คือกันบ่บ่ขอเว้าย้านเว้าผิด
ภาคเหนือเลยครับว่าจั่งใด ครับผมทางเหนือ
บอกว่าได้เนาะ <laughs> บ่รู้เลยใต้ก็บ่รู้คือกันนี่ ภาษาอังกฤษนี่ยังยังบ่รู้คือกันเนี่ยอร่อยนี่
บ่รู้คือกันครับเรียนมาก็บ่รู้ครับ
สรุปบ่รู้บ่รู้ว่าหยังรู้แต่เออแซ่บ
บ่หันเว้าย้านเว้าผิด
แซ่บที่แปลว่าอร่อย <laughs> เออย้านเว้าผิดคือกัน
โหลพี่ พี่ให้ผมสั่งให้บ่ พี่พี่จะเอาอะไรผมจะสั่งให้
เอา ราดหน้า
ร้านหน้าแค่นี้ใช่ไหม
ราดหน้าเอาเอาหยังราดหน้า
โอเคพี่ขอกันครับ สั่งให้เพื่อนผมนะครับพี่ได้บ่ มันมีแบบ
เอาเอาราดหน้าเลยเด้อครับมีมีบ่ได้เฮ็ดบ่ ได้ครับกินเอเอาเอากินนี่ครับกินนี่เดี๋ยว
ได้ครับ ที่นี่นะครับ
หมูมาครับ ครับผม ครับผมบ่บ่ฟ้าวครับบ่ฟ้าว ขาเป็นไรครับใจเย็นๆ
ขายดี
อ้าวแล้วก็พระเอกของงานครับ แต่แดน ไอ้ไอ้ยังด้วยนี่นี่ก็ข้างหลังนี่อืม อืม
มาแล้วครับ หลังร้าน
น่าเบื่อไหมเออเราต้อง
ได้พี่
อ่าอันนี้หนังสืออันนี้เสื้อพี่วัด
ตัดแบบฉากนี้เขา
ขอบคุณมากมากเลย สามร้อยบาท
ใส่ใส่เอลบ่
สี่ร้อยบาท
อะไรนะ
ใส่เอลบ่ตรงนี้
เออใช่ ว่าอยู่ว่าหลงเราบ่คือจังบ่เห็น
พี่เอาลงงานไป
ไปเย็นคือเสีย
พี่ก็ว่าอยู่ บางทีไปกับโต๊ะบ่ค่อยอยู่เงินเว้ยพี่ก็
แมนแมน
รีวิวเสื้อครับ
อ่า
บอกซื้อๆบ่บ่ขายครับบ่ขายใส่เอง
อันนี้คอน
พี่พี่ไปเมืองนังไอ้สมปอยน่ะ เขาไม่เจอมันค่าตั๋วมันสิบเอ็ดบาทนะ
อ๋อ
ก็เลยนัด
มันมันเปิดไมค์หรือว่าจั่งใดหรือว่ามัน
เขาไปเมือง พี่ก็บ่ฮู้กันมันเป็นโปรของเมเจอร์สุหม่องนะวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนะ
โอ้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 โปรมันเนาะ
โอ้พี่ก็เลย พี่ก็เลยจัดเลย
ทีมยูทูบเบอร์ครับ
เจ้าครับเจ้า
งามครับพี่
เอาความมุ่งครับความมุ่งครับ
งามครับ พี่ขอบคุณมากครับ เอาหลอดบ่
ให้ให้กูใส่น้ำแข็งเอาพอพี่บ่พี่บ่
มันบ่เห็นน้ำแข็ง
เอาพี่บ่หยอกไปสิพี่ก็บ่ฮู้คือกัน
ขับรถซื่อๆขับรถไปเมือง
เออขับรถขึ้นเมือง
ไปเบิ่งหนังกับพี่บัตรบ่
พี่จ้องตัวไปแล้วพี่มีคนไปนำ
เอ
อ่า
ว่าไปกับเพื่อนไปกับเพื่อน
า
อ้าว
ไปกับ ไปกับเพื่อน จ้องตัวไปแต่วันคืนนะ ไปมึงหลอกทุ่มครึ่ง
เพื่อนคนไหนเนาะ
เพื่อนเพื่อน เอาไม่ลงดิ
เออ
เพื่อนแหละ
ลง
ไม่ลง
เพื่อนแหละ
แท้
ไป เพื่อนเพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนนี่แหละตอนลงคลิป กดใหญ่น้ำ เห็นแล้วดีแหละเห็นนั้นก็ต้องเรียน
เออเขาว่า ไปมึงน้ำไผ่ คนที่ไปมึงก็จะมีหูเนาะเออ ว่าเขาต้อง ล่า งานสำคัญไป สรุปนะครับก็คือราดหน้าไม่ได้กินแล้วลูกค้าเป็นหลายครับ เปลี่ยนเป็นก๋วยเตี๋ยวแทน
น้ำ
ดีกว่า
มารุ่นไหนครับ
มากับพี่วัดเจ้ากับตัว
พี่วัดลงทุนไปรับเลยเหรอ
อืม
อยากทายคือน้ำแห้ง
ไม่มันไม่ลงทุนเลยอ่ะแบบว่า <laughs> จริงๆนะโอ้โหให้แขกรับเชิญขับรถไปรับออกมา
น้ำก็หนาว
มา
เกินไปแล้ว
มาหาผมนะครับ
ต้องถ่ายอีก
ยังไม่อาบเหมือนกันเปลี่ยนเสื้อมาเฉย
ไม่ใช่ว่าแอบ ไม่อาบ Nope. เข้ามาพี่ครับ มาหาผมนะ ถ่ายคลิปยังผมกับบ่หูคือกันครับ
มาหอดแล้วยังเกิดได้ บ่มีสะกองตะคลิปอีหยังเลยเลยบ่ได้คืนไปก่อนนะ เก็บมาแล้วยังเกิด เป็นยังไงครับ รสชาติ
ไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวที่แบบ สีสันขนาดนี้เลย
ว้าว นั่งกินคนเดียวนะครับดูครับ คนอื่นเขากินเสร็จหมดแล้วนะครับ
มานางเมียมันคนกินไง
คุยตายยังเสีย <laughs> มันกินแล้ว
เก่งบ่ดีเลยทำจริง
โอเค
โอเคครับผมถามหมูกินก่อนครับ
อ๋อพูดลาวแล้วเหรอ
บอกเล่าว่าเราจะเปิดคลิปละ
พี่ เดี๋ยวมาไปบอกเล่า
ไทย ไทยตรงๆยังสินะ
ไม่บอกว่าเล่าแต่บ่เป็นเล่าถ่วนนะเล่าไทย
เราก็กินเสร็จกันแล้วนะครับ
ทายยังเนี่ย
ให้แล้ว กินแล้ว เอาเลย
บอกยังเอาวันนึง
บ่ตันอ่ะ
วันนึงวันนึงหลงเหรอ อ่าครับก็วันนี้เราก็กินเซฟไปแล้วนะครับแล้วพิกัดนะครับ ขางโรงเรียนบ้านคุ้มดิน
อ่านี่นี่โรงเรียนนะครับ รั้วสีเขียว
มาลองมาลองซิมกันเองนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวว่าหมู ครับพอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย
ฝากฝากกดไลค์กดติดตามนำนะครับ
เอาอันนี้บอกเองเจ้าของซองบอก
โอเคครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมนำแน่ด้วยครับ ขอบคุณครับ